ก็สวัสดีทุกคนนะ กลับมาอยู่กันในเกม Terraria กับภารกิจพิชิตบอสนะครับผม ตอนนี้เรากำจัดบอสใน phase แรกไปใกล้จะหมดทุกตัวแล้วนะทุกคน ซึ่ง part ที่ 4 part นี้เราจะไปไล่ตีบอสหัวกะโหลกกัน จริงๆผมไม่รู้ว่าเราจะไหวไหมนะลูก เพราะบอสหัวกะโหลกจำได้ว่ามันโหด น่าจะโหดกว่าบอสทุกตัวที่เราเคยเจอมาหรือเปล่านะ หลังจากออกเดินทางมาสักพักเราก็มาเจออุกกาบาตนะทุกคน หลุมอุกกาบาต ซึ่งเราก็จะมาขุดแร่ไปเพื่อมันทำของที่มันดีกว่าตัวอันที่เรามีในตอนนี้นะทุกคน เราก็ใช้เวลาขุดแร่ไปนานมาก เพราะตัวเราติดไฟด้วยทุกคน เรายังไม่มีของกันไฟนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็ขุดแร่กันมาจนพอใจแล้วนะทุกคน ต้องบอกว่าขุดมาค่อนข้างเยอะมากครับ ไม่ใช่ค่อนข้างเยอะหรอก ขุดจนเป็นรูขนาดนี้ ได้มาเยอะเลย หลังจากนั้นเราก็จะวาร์ปกลับไปเช็คของที่บ้านนะว่า มีอะไรที่เราสามารถ craft ได้บ้างจากแร่ใหม่ของเรานะครับผม เริ่มจากการมา craft แร่ก่อน ซึ่งเราได้มา 68 ก้อนนะ เราก็มาเช็คของว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งเราก็จะได้มีชุดเกราะใหม่นะทุกคน แต่หลังจากที่เช็คดูแล้วมันไม่ดีเท่าอันที่เราใช้อยู่ในตอนนี้ ผมก็มาเช็คกับไกด์ว่าแร่นี้สามารถ craft อะไรได้บ้าง ซึ่งมันก็ craft ได้แค่ชุดเกราะแล้วก็พวกดาบเลเซอร์นะ ซึ่งมันก็โหดกว่าดาบที่เรามีในตอนนี้แต่ของมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมนะครับ หลังจากจัดแจงของอะไรเสร็จทั้งหมดนะ เราก็เดินทางมาถึงปราสาทสักทีนะคน ซึ่งอยู่ไกลมากครับ แล้วเราก็ craft ดาบใหม่มานะ หลังจากแร่ใหม่ของเรา ซึ่งเรามี emerald อยู่ไม่รู้เรียกงั้นปะที่เป็นเพชรนะที่เป็นสีแดงอะ เอามา craft เป็นดาบเลเซอร์นะคุณดาบ lightsaber นะ หลังจากมาถึงเราก็จะทำการสร้างสถานที่ไว้สู้กับบอสนะทุกคน ก็เหมือนทั่วไปที่เราสร้างตรงบ้านแล้วก็ตรงบอสรังผึ้งนะครับผม ซึ่งเราใช้เวลาสร้างนานมากครับ ไม่นานหรอกใช้แค่แป๊บเดียวแต่วัตถุดิบเราไม่ค่อยมีนะ เนื่องจากระหว่างทางเราไม่ได้ตัดไม้มาเยอะเท่าไหร่นะครับผม ที่ผมสร้างขึ้นมาจะได้ประมาณ 5-6 ชั้นนะ ต่อขึ้นมา ซึ่งคิดว่าน่าจะสู้กับบอสได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็ตัดไปตอนสร้างเสร็จเลยครับทุกคน ตอนนี้หลังจากสร้างเสร็จเราก็วางกองไฟให้เรียบร้อยนะ แล้วก็จะมาปักไฟเพื่อให้แสงสว่างแต่ไฟเราไม่มีนะคุณ เนื่องจากเราไม่ได้ฆ่าสลามมาในระหว่างทาง ตอนนี้เราก็ลงมาฟาร์มสลามไปก่อนนะครับผม หลังจากเรา ฟาร์มสลามไปได้สักพักเราก็มาวางไฟฮะตอนนี้ไฟเรา เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวางเพื่อให้แสงสว่าง ตอนนี้ก็มาเช็คชุดเกราะ ลองเปลี่ยนชุดเกราะดูนะทุกคนแต่ชุดเกราะที่เรา มีอยู่มันดีกว่าอยู่แล้วเพราะมัน ทำให้เราวิ่งเร็วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเช็คของในตัวไปสักพักหนึ่งนะ หลังจากผมล้างเผ่าพันธุ์สลามไปเยอะมากบอสสลามก็เกิดทุกคน ซึ่งเราต้องฆ่าสลามไปประมาณกี่ตัว ผมก็จำไม่ได้นะ ถึงทำให้บอสสลาม summon เกิดมาได้นะ หลังจากนั้นเราก็สู้กับบอสสลามก่อนสู้กับบอสหัวกะโหลกนะ ซึ่ง part นี้เราก็จะ จัดการบอส2ตัวไปเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะ ให้ทุกคนดูระหว่างสู้กับบอสนะซึ่งบอสสลามที่ผมสู้ด้วยมัน โหดมากเลยทุกคนไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้จริงๆเล่นเราเกือบตายอะ หลังจากสู้มาได้สักพักก็ผมหนีมาทุกคนมามุดอยู่ในน้ำต้องบอกว่าเกือบตายเลือดผมเหลืออยู่แค่3แต่ในที่สุดเราก็จัดการบอสสลามได้นะทุกคน ซึ่งโอ้โหผมนึกว่าผมจะตายแล้ว แต่สุดท้ายเราก็ยังรอดมาได้อยู่ครับ เกือบตาย ดังนั้นเราก็มาเช็คของที่เรามีไม่ใช่ของที่เรามีของที่เราได้นะแล้วก็มีน้องสลามเกิดมาทุกคน ชื่อ อะไรอะสฟูปเหรอ อ่านถูกไหมไม่รู้นะทุกคน ซึ่งน้องจะ summon เกิดมาหลังจากที่เราฆ่าบอสสลามได้นะ หลังจากนั้นเราก็มา สู้กับบอสหัวกะโหลกต่อครับทุกคน ซึ่งเราสู้กับบอสสลามมา คิดว่าบอสสลามโหดมากจนไม่คิดว่าจะสู้กับ บอสกะโหลกไหวนะ แต่เราก็มาลองสู้ดู น่าจะไหวอยู่ หลังจากนั้นเราก็มาคุยกับคุณลุงเนี่ยเพื่อ เรียกบอสกะโหลกออกมาสู้นะทุกคน ซึ่งบอสกะโหลกเรา จากที่เราคาดไว้มันไม่เป็นตามที่คาดทุกคนผมคิดว่าบอสกะโหลกจะโหดมากสำหรับผมนะ แต่สู้ง่ายกว่าบอสสลามนะ เพราะมันเคลื่อนไหวแบบไอ้เหี้ยมันเคลื่อนไหวช้ามาก คือผมคิดว่าแบบผมเตรียมของมาแบบ ต้องเตรียมของมาดีมากกว่า ที่จะมาสู้กับบอสนะ เดี๋ยวเราทำสคริปต์ไปเลยทุกคน หลังจากสู้ไม่ได้สักพักหนึ่งแล้วก็ จัดการบอสหัวกะโหลกได้ในที่สุดนะทุกคน ซึ่งบอสหัวกะโหลก มันไม่ drop อะไรให้เราเลยเว้ย คือมันไม่ให้อะไรเรามาเลย แต่ดีอยู่อย่างหนึ่งที่เราจัดการบอสหัวกะโหลกได้นะ ก็คือเราสามารถลงไปฟาร์มใต้ปราสาทได้นะทุกคน ซึ่ง ใต้ปราสาทจะมีหีบแล้วมีของอะไร แบบเยอะมากๆนะทุกคน เดี๋ยวไว้ว่างๆเราจะมาลงนะ อาจจะเป็นลงนอกรอบจากในคลิป แต่ผมก็ไม่เคยลงนอกรอบจากในคลิปนะ ผมทำไว้ผมก็อัดคลิปไว้ตลอดนะทุกคน อยู่ที่ว่าผมจะมาตัดลงหรือเปล่า ถ้ามันน่าเบื่อผมก็ไม่เอามาตัดลงนะ หลังจากเช็คของอะไรเรียบร้อยผมก็ ว่าจะลงไป ในปราสาทนิดหน่อยนะ แต่สุดท้ายก็ไม่ลงครับทุกคน ซึ่งเราก็ได้ลงไปในปราสาทมา ลงไปฟาร์มได้แป๊บหนึ่งนะทุกคน แล้วผมก็เกือบตายก็เลยวาร์ปกลับมาบ้านดีกว่านะ มาจัดแจงของอะไรในตัว ก็มาเช็คของที่เรามีนะครับผมว่า ได้อะไรมาบ้างหลังจากไปจัดการบอสมานะครับผม แล้วก็มาคุยกับคุณพยาบาลเพื่อเพิ่มเลือดให้เต็ม หลังจากนั้นเราก็มา วางกล่องเก็บของกันสักหน่อยนะ ซึ่งผมว่าจะสร้างห้องเก็บของดีๆ จนถึง part ที่ 4 แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้สร้างเลยนะทุกคน ซึ่งเราก็มาได้นาฬิกามา หลังจากไปลงปราสาทมา ก็มาวางนาฬิกา ในที่สุดบ้านเราก็มีนาฬิกาดูแล้วทุกคน เย้ คือกูต้องดีใจใช่ไหมมีนาฬิกาดูเนี่ย ซึ่งมันก็ดูได้เท่านี้ ถ้าดูได้ทั้งเกมจะดีมากเลย จริง ก็ part นี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคน ไว้เจอกัน part หน้าทุกคน จะเป็น part สุดท้ายใน phase แรกแล้วนะ เจอกันครับผม